ถ้าท่านทั้งสองไม่รังเกียจที่จะพักในคอกสัตว์ของข้าแล้วก็ ข้าก็ยินดีให้พักนะ ให้พักได้แบบฟรีๆเลย
สุดยอด Excellent มาหุใส่ ไทยปันหลา ยอดเยี่ยม ข้าขอ แค่เพียงที่พักให้ภรรยาเท่านั้นก็พอ
เจ้าของโรงแรมจึงพาทั้งสองไปที่คอกสัตว์ ข้าวของเครื่องใช้ก็ไม่สะดวก ไม่มีที่นอนหมอนมุ้ง อีกทั้งยังไม่มีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้ โทรศัพท์ก็ไม่มี มีเพียงกองฟางเพื่อทำให้อบอุ่นเท่านั้น รวมไปถึงหมูสัตว์ที่อาศัยอยู่ในนั้น
ไปนานนับพันปี ที่พระคริสต์ทรงบังเกิดในโลกนี้ แต่เป็นเหมือนพัดผ่านไปเพียงชั่วนาที ความเต็มเปี่ยมเปี่ยมล้นทั่วโลกา เบธเลเฮมเป็นเมืองเล็กน้อยในสายตาผู้คน แต่พระคริสต์ทรงบังเกิดในโลกนี้ ในบ้านและโรงแรมทุกแห่งไม่มีที่ว่างให้พระองค์ จึงได้ประสูตินอนในรางยาต่อยต่ำ อิมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระผู้เจ้าผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ ท่านนอนบนที่นอนนุ่มๆอุ่นสบาย จงอย่าลืมพระบุตรที่บนรางยา ใน คืนนี้ฉันนอนอยู่ในห้องที่แสนอบอุ่น ให้นึกถึงบุตรน้อยนอนหนาวเย็นกาย แม้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่ยินดีมาลำบากในโลกนี้ เพราะความรักพระองค์ที่มีต่อมวลมนุษย์ จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวลงมา อิมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระผู้เจ้าผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เป็นพระเจ้า นามที่ไพเราะอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระผู้เจ้าผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เป็นนามขององค์พระผู้เจ้าผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์
ในค่ำคืนนั้น ณ ท้องทุ่งนาอันหนาวเหน็บเย็นยะเยือกสุดขั้วหัวใจ เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งได้นั่งผิงไฟอยู่กับแกะตัวน้อยของเขา
ทำไมคืนนี้มันช่างหนาวเหน็บซะเหลือเกินหนาวหนาวหนาวอีหลี
I don't feel cold at all.
หนาวจะตายอยู่แล้ว จะแข็งแล้วเนี่ย เจ้าไม่หนาวได้อย่างไร อ๋อเพราะขนของเจ้าสินะ
Don't
Even
think
about
it.
ข้าจะเอาขนของเจ้า
No! ผีอย่าทำอะไรใครเลยซอยไข่แน่
สติ สตินะสติ
อย่ากลัวไปเลย เราไม่ใช่ผีสางนางไม้หรือทูตปีศาจใด ๆ เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า เรานำข่าวดีมาบอกกับพวกเจ้า ในคืนนี้ที่เมืองเบธเลเฮม ได้มีพระผู้ช่วยให้รอดประสูติมาเพื่อพวกเจ้าแล้ว จงไปร่วมยินดีต้อนรับกับพระองค์เถิด
แล้วพวกเราจะไปที่นั่นถูกได้อย่างไร
ให้เจ้าเดินไปตามดวงดาราที่สูงสกาวที่สุดไป ที่นั่นเจ้าจะพบพระกุมาร ซึ่งถูกห่อด้วยผ้าและบรรทมอยู่ในรางหญ้า
Is this true why a poor like us got invited to?
นั่นสิคะ คนต่ำต้อยอย่างเรามีสิทธิ์ไปต้อนรับจอมราชาอย่างพระเยซูด้วยเหรอ
พระเยซูไม่ได้ลงมาเพียงเพื่อไถ่บาปใครบางคน แต่พระองค์ทรงลงมาเพื่อไถ่บาปให้เราแก่ทุกๆคน ไม่ว่าจะดี จะร้าย จะรวย จะจน หรืออย่างไรก็ตาม เพราะฉะนั้นจงชื่นชมยินดี และไปร่วมยินดีกับการประสูติของพระองค์เถิด
Anyone curious?
Why does it have to be manger?
ทำไมกันนะ สงสัยกันไหมคะ ทำไมถึงต้องเป็นรางหญ้า
เปี่ยมรักจนเต็มล้น ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในรากหญ้า สมนามว่าเยซู ผู้คนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา ที่เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา แห่งความรัก พระคุณ และเมตตา
เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ หรือเป็นความบกพร่องของโยเซฟที่ไม่ได้เตรียมพร้อมเมื่อรู้อยู่แล้วว่ามารีต้องคลอดบุตร แต่เรื่องนี้เป็นเจตนาของพระเจ้าที่ต้องการจะสอนความรู้ความจริงของชีวิตบางอย่างแก่เรา นั่นคือพระเยซูคริสต์เองทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงสามารถทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถเลือกเกิดได้ทุกสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมห้าดาว หรือที่ที่สะดวกสบาย แต่พระองค์ทรงเลือกให้พระบุตรของพระองค์เกิดในคอกสัตว์ ก็เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นถึงความสุข ความสุภาพถ่อมตน ความพอเพียง การไม่ยึดติดกับทรัพย์สิ่งของของโลก
คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก บ่อยครั้งที่เราเมื่อกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมองเฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่จะเข้าใจ ข่าวดีวันนี้พระเจ้าให้สายใยใจรักผูกพัน พระเยซูบังเกิดในร่างยา Christmas is a the time. Christmas is the time to love. Christmas is a time. Christmas Is a time, Christmas is a time to love. We often start to worry and people get upset if things don't go good on Christmas Day. What we should remember in the boots and shop is Christmas is a time to love. Christmas is a time. Christmas is a time. Christmas is a time to love. Christmas is a time. Christmas is a time. Christmas is a time to love.
คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก
สุดท้ายนี้ พวกเราขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมการแสดงกันจนจบ ขอให้คริสต์มาสนี้นำความสุข ความปิติยินดี และเปี่ยมล้นไปด้วยความรักและรอยยิ้มนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน และพวกเราทุกๆคนในวันคริสต์มาสนี้ และทุกๆวันต่อๆไป ขอ
พวก
พวกเราขอ
พวกเราทุกคน
พวกเราทุกคนขอขอบคุณค่ะ
พวกเราทุกคนขอขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็นการแสดงที่คุ้มค่ากับการรอคอยจริง ๆ เลยนะคะ